พลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรสิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาเปิดเผยนะคะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้พันตำรวจเอกวริศสิริลีลสิริผู้กำกับการห้ากองบังคับการตำรวจน้ำพันตำรวจเอกสุภวุฒิผู้กำกับการเจ็ดกองบังคับการตำรวจน้ำและพันตำรวจเอกจักรพงศ์รัตนเทวมาศผู้บังคับการเรือกลุ่มงานเรือตรวจการกองบังคับการตำรวจน้ำมาช่วยราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อให้ง่ายต่อการสอบปากคำถึงข้อเท็จจริงจริงกรณีเรียกรับผลประโยชน์จากการค้าน้ำมันเถื่อนเครือข่ายของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่เข้าไปพัวพันกับนายสหชัยเจียเสริมศิลป์หรือว่าเสี่ยโจ้หลังจากการค้นบ้านพักของเสี่ยโจ้แล้วพบหลักฐานบางอย่างพัวพันถึงพลตำรวจโทประวุฒิ บอกว่าจะมีการขยายผลให้มีความกระจ่างนะคะว่าใครนั้นเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้างโดยจะยึดตามพยานหลักฐานซึ่งนอกจากจะดำเนินคดีแล้วยังอยู่ระหว่างการพิจารณาการถอดยศเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดหรือไม่ ส่วนแนวทางในการทำงานของตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหลังจากนี้จะเน้นปราบปรามกลุ่มมือปืนรับจ้างบุคคลที่ออกหมายจับกระบวนการค้าน้ำมันเถื่อนป่าไม้แล้วก็แก๊งชาวต่างชาติที่เข้ามากระทำความผิดในประเทศไทยโดยจะมีการประเมินผลงานของแต่ละกองบังคับการในสังกัดในรอบหนึ่งเดือนว่ามีผลงานเป็นอย่างไรและการประเมินนี้ก็จะมีผลต่อการดำรงตำแหน่งของผู้บังคับการแต่ละหน่วยงานด้วยพร้อมกับจะยกเลิกชุดเฉพาะกิจที่ถูกตั้งขึ้นก่อนหน้านี้ทั้งหมดทุกชุดค่ะ